องยกโทษอย่าโกรธที่ยอมรับผิด เป็นเพราะช่วงชีวิตพรหมลิขิตขีดเส้นชะตา
ปรีโมรุ่นท็อป ดีเจ็ดเจ็ด
แต่มาวันนี้พี่ได้รู้แล้วว่า
นะครับ
คนที่ผิดสัญญา ฟ้าก็ จะลงทัน คืนวันนั้นแค่ผ่านระบายคลายทุกข์ปลดเปลื้องเรื่องหาความสุข สุขแท้ทางใจคือเธอ ไม่มีหญิงใด
ตัวนี้ซับแยกนะครับผมปรับนุ่มแข็งได้นะครับ
เปรียบได้จริงใจ
วอลลุ่มปรับครับเป็นลูกปืนนะครับ
เสมอ สู้อดทนเท่าเธอ
นะครับ
เธอที่อยู่ในใจ
เห็นผลชัดเจนนะครับทุกการหมุนเลยนะครับ